ต่อ
Select a mission.
อุ้ยโอ้มาอีกแล้วนี่
Select a difficulty. Deploying.
53ไว้เหลือประมาณ30ด่าน ฮาร์ดดิสก์จะเต็มไหมเนี่ย อัดทีละ 5 40 50 ประมาณ 30 ถึง
Problem. Balam's pilot just reported giant insects coming his way. Right before he cut out.
50 กิก เลย
Damn it! At a time like this?
แล้วแต่ถ้าชั่วโมงก็
Should we pull the fortress back?
ประมาณ 50 กิก
Not at all.
แต่แปลงไฟล์มาแล้วเหลือประมาณ
Deploy it now.
But...
กิกกว่า อุ้ยอุ้ยอะไรวะ โอ้โหมีครับหุ่นยนต์ด้วย โอ้ยนี่มันเยเกอร์นี่หว่า ชัดเลย โอ้ เฮ้ย โดนใครด้วยวะ กดอะไรวะ
Walking Fortress Balam commencing operation.
มาแล้ว โอ้โห อุบาท
Storm Team, you are temporarily reassigned to Walking Fortress Balam.
ไม่เท่เลย
Get in!
อุ้ยโอ้
A Walking Fortress Balam has been activated.
โห โอ้โห
Please board it now.
เยเกอร์เว้ย เยเกอร์ มา มาสิไอออน อุ้ย
Guns and explosives are no good against Erginus.
ไอออน
Fortress Balam advance to melee range.
ออน โอ้ยกระเด็นกระเด็น
We'll smash into it head on.
มาสิ มาสิ ไม่มีอาวุธด้วย นี่อุ้ย อุ้ย ต่อยไหมต่อยไหม ต่อยไหมโอ้โห
Balam pilot, use the fortress's arm controls to physically strike the enemy.
โอ้ยโอ้ยอะไรวะโอ้โห แม่งล้มโคตรกากเลย
Accelerate your mass to maximize the force of the impact.
ลุกขึ้นมาลุกขึ้นมาไอออน โอ้โห แม่ง ไม่เหมือนกันดั้มเลย
Just punch him in the face.
โอ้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  โอ้กูยิงแป๊บเดียวก็ตายแล้วมั้งเนี่ยไม่ต้องใช้หุ่นยนต์หรอก เร็วเร็วลุกขึ้นมาลุกขึ้นมา อย่าให้มันหยามอย่าให้มันหยาม อุ้ยไม่ชาร์จไม่ชาร์จ โอ้โห โอ้โห นี่ ต่อยแม่งเลยต่อยแม่งเลยต่อยแม่ง
It's working.
โอ้โหกระเด็นกระเด็น
Balam's arms are exceeding their stress limits. If they keep trading blows like this, the frame may not be salvageable.
เฮ้ย เอาไอ้ ห่าล้มแย่โคตรอ่อนเลย
I don't care. Keep smashing him.
ลุกลุกโอ้โหไม่มีใครช่วยเลยแม่งไม่มีใครยิงเลย อะไรเนี่ยยังอ่อนอ่ะ เชื่องช้าว่ะ เอาดิ
Finally, we've wounded Erginus.
เอาดิ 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 เอาดิเอา ดิ
We've got giant insects approaching the combat zone.
เออเอาดิ โอ้ยเอาดิ
Most likely the same ones who just attacked the Balam pilot.
มาดิมาดิมาดิ โอ้อย่างช้า ผมไม่ชาร์จไม่ชาร์จ ผมไม่มีฟูลจ็อบด้วย เออ เออ
The insects have entered the combat zone.
โอ้ยอ้าวตายเลย วะคราวนี้
Not good. Balam wasn't designed for small, fast targets.
วิมี ดับเบิล
Infantry units, eliminate them!
มีใช้ท่าไม่ตายเหรอ ท่าไม่ตายท่าไม่ตายเอ้าล้มอีกแล้วเอ้าล้มพร้อมกัน ลุกขึ้นมาลุกขึ้นมาเออล้มพร้อมกันต้องลุกขึ้นพร้อมกันหรือวะ เอ้ย ปล่อยแม่งปล่อยแม่ง เออ เฮ้ยเอ้ย เออ โอ้กว่าจะตายไม่ช้าเลยวะ ไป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  เออ เออ เออโอ้ย ไอ้มดปวกออกไป เออ เออเอ้ย อุ้ยอุ้ยล่วงล่วงล่วง โอ้ no ขึ้นมาขึ้นมามดปวดมดปวกมดปวก อยู่ไหนวะไปไหนแล้ววะ วิวิแขนเริ่มไปแล้ว แขนเริ่มไปแล้วแขนเริ่มไปแล้วไปเร็วไปเร็วไปเร็วโอ้ อุ้ยอุ้ยโอ้โหแม่งเครื่องช้ามากเลยอะ โอ้โหอะไรวะเนี่ย โหไม่โดนอีก เฮ้ย มึงจะไปไหนเนี่ย ช่องมือถือไหนละ เอาไม่ไปไหนแล้ววะ เออนี่วิ่งอยู่นั่นแหละ
Guinness is down and out.
อ้าว เรียบร้อย
And Balam was strong enough to beat him. Get the word out to everyone.
เรียบร้อยเรียบร้อย เก็บของเก็บของ เก็บของเก็บของ โหไม่ทัน
Select a mission. Select a difficulty. Deploying.
เดี๋ยวค่อย
I'm ready for...
เออ เกะกะเกะกะ ทางเกะกะ อืมอืม อืม อืมอืม ไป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  EDF EDF อะไรวะ
What should I close in and exterminate? Yes, sir! This is nothing. I'm used to it. Commander!
โอ้โหเยอะเลย
We are the only ones with this firepower. Let's go!
อืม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  ระเบิดไปดิระเบิดไปดิ ระเบิดไปดิระเบิดไปดิ โอ้โหระเบิดปะวะ ไม่ระเบิดวะ ระเบิดวะ เรียบร้อย
Sir, yes, sir! Armor's damaged!
โอ้โอ้ อืมอืม
This is Area A6. Earth Eaters have appeared in the skies. The urban area is being bombarded.
อะไร วะ
We're taking casualties. We can't hold out much longer.
Close combat is usually stupid, but against them it's effective.
Their weapons aren't made for combat. Make 'em pay!
อืม อืมโอ้โหสีแดงไม่ตายยากเว้ย
Ready for battle.
โอ้โห โหดเว้ย
You can do it! Understood. Make no mistake. This armor repels giant insect acid. I feel like I can't lose.
อะไรวะแค่นี้มึงยิงไม่ได้เหรอเนี่ย <laughs> โอ้โหลุยเดียวจ้ะ อืมอืม เกาะหนาจังวะ ลงมากันสิอยู่ข้างบนทำเพื่อ
Commander, I will protect you, sir!
โอ้โหโอ้โห
Show them the defeated it!
เฮ้ยอีกตัวอยู่ไหนวะ โหไม่โดนแล้วเป็นไงล่ะ เออ เอ้ยโอ้โหกระเด็น
Select a mission.
ต่
Select a deploying.
อ ชื่อเขาเอง
Storm team, exterminate those bugs.
เฮ้ยโอ้ โห
Save the wing divers.
Understood!
Understood. เอา ลุยลุยลุย
This is Scout. Giant insects are closing in on the combat area.
ไหนวะ เรียบร้อย โหแมงมุมเยอะจังวะ
Loading.
โอ้ยโอ้โห
This is Scout. Giant insects are coming.
มีอะไรกูสาดหมด โอ้ยตรงนี้มาเยอะ
Reloading.
อุ้ยโอ้โหโดนเพื่อน เอา
Converter is normal.
โอ้โหข้างบนนี่เอง
Converter is normal.
โอ้โห หมดยังวะ เรียบร้อย โอเคพอแค่นี้ก่อน